สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพลศึกษาค่ะ ซึ่งในหัวข้อวันนี้นะคะที่คุณครูจะมาสอนนักเรียนก็คือเกมเลียนแบบค่ะ เกมเลียนแบบเนี่ยเป็นเกมการเล่นที่ทำให้เกิดความสนุกสนาน มีกฎกติกาการเล่นง่ายๆ ไม่ซับซ้อน เป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้เล่นมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกการเล่นเป็นหมู่คณะส่งเสริมความสามัคคี และการทำกิจกรรมร่วมกัน เกมเลียนแบบ เป็นเกมที่นำไปสู่กีฬา เกมแบบผลัด เกมเลียนแบบคือเกมที่ผู้เล่นแสดงท่าทางแต่งกายหรือทำเสียงเลียนแบบคน สัตว์ ธรรมชาติ หรือสิ่งของ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินในการเล่น ส่วนใหญ่เกมเลียนแบบนิยมเล่นกันเป็นหมู่คณะหลายๆ คน เพื่อสร้างสัมพันธภาพในกลุ่ม นอกจากนี้ เกมนำไปสู่กีฬา เป็นเกมที่มีวิธีการเล่นคล้ายคลึงกับกีฬา จึงช่วยฝึกทักษะพื้นฐานในการเล่นกีฬา ค่ะ เกมเลียนแบบในวันนี้ที่คุณครูจะนำมาสอนนักเรียนก็คือเกมสไปเดอร์แมนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปพร้อมกันเลยค่ะ เกมสไปเดอร์แมน วิธีเล่น 1. ขีดเส้นเริ่มและเส้นชัยห่างกันประมาณ 10 เมตร 2. แบ่งผู้เล่นออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 คน ยืนหลังเส้น โดยเริ่มหันหลังเข้าหากัน จับมือหรือคล้องแขนซึ่งกันและกัน เป็นตัวแมงมุม 3. เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่ม ให้แมงมุมทุกตัวเคลื่อนที่ไปที่เส้นชัย โดยไม่ให้มือหรือแขนหลุดออกจากกัน 4. กลุ่มใดถึงเส้นชัยก่อนเป็นฝ่ายชนะ เป็นยังไงบ้างคะเกมสไปเดอร์แมนที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูไปเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนเข้าใจกติกาไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจ คุณครูก็มีการทดสอบเช่นเคยค่ะ โดยให้นักเรียนวาดรูปเกมสไปเดอร์แมนนะคะ พร้อมกับเขียนวิธีการเล่นมาให้คุณครูด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูลงคะแนนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ